มา มาต่อกัน อืม ข้างบนนี่ยังไม่มีไฟเลยนะ โอ้โห เทรนเนอร์นี่ก็มาแวะบ้านผมเยอะจัง เยี่ยมยอดครับ เป็นสีฟ้าเลยนะ ประตูครับ ประตูตีได้ อืม ตัวเตี้ยจัง เบน ชื่อเบนเทนเหรอ อืม ข้าชื่อเบนเทน เฮ้ย นาย เราชอบเสื้อนายอ่ะ เสื้อนายเป็นลายปิกาจูอ่ะ อยากได้เหรอ มองหน้า มองหน้าหาเรื่อง ก็อยากได้นะ <laughs> เอาไป เราเราจะทำอะไรอะ ประตูใช่ไหม ประตูนี่ฮะ มันจะได้ประตูแบบไหนอะ ก็แบบเก่านะฮะ ทำไมมันปกติผมจำได้มันเปลี่ยนเป็นแบบใหม่แล้วไม่ใช่เหรอ อ๋อ มันต้อง หนึ่งจุดแปด ครับ ใช่ใช่ใช่ หนึ่งจุดแปด ใช่ไหมฮะ นี่ไม่รู้นะ หนึ่งจุดแปด นะ คงจะใช่ หนึ่งจุดแปด โอเควางประตูเลยครับ เยี่ยมยอดครับ อ่า อันนี้ก็ปักสั้นหน่อยนะ ไม่สวยฮะ โอเคครับผม ก็ได้ประมาณนี้นะฮะ ก็ยังไม่พอใจ เฮ้ย อยากท้าสู้จังเลย เรามาทำกันต่อครับผม ผมจะทำข้างบนเป็นกันฝนแล้วกัน กันสาด ทำเป็นกันสาดแล้วกัน มันจะได้ดูไม่โล่งๆเนาะ หมดละ ออกมาอีกสิ ไม้เยอะนะ ขอโทษที เยี่ยมยอดครับ กันสาด กันสาดเลยนะ กันสาด <laughs> กันสาด โอเค แล้วก็ นั่นมันสปินไร้ลาว เมื่อกี้มันสปินไร้ลาวใช่ไหม ปักเว้นบล็อกครับ อ๋อ ผมปักเกินนี่เอง ว่าแล้วทำไมมันไม่พอดี เฮ้ย อ้าวเดี๋ยว พอสผมบั๊กไปไหนแล้วเนี่ยบั๊กมาอยู่ตรงนี้ อะไรวะ ปลูกต่อครับ เวรกรรม เวรกรรม เยี่ยมยอด มา <laughs> ทอดหมด โอเคมีฐานอยู่ครับเอามันให้หมดเนี่ยแหละอืมสี่สิบแปดอัน ปลูกให้มันสว่างไปเลยนะ อย่าไปกลัวว่ามันหมดนะครับ เรารวยท่องไว้ เอาอีกแล้วไว้มันเด้งเร็วจังเลยเด้งไปนู่นเลย โอเค เอาได้ประมาณนี้นะฮะ โอเคมันวิ่งเข้าไปในนั้นละ โอเคเก็บ โอ้ผมเอาตรงนี้เป็นที่เปิดดีกว่า ชักไม่ไหวละสองสามอันแล้ว สามไปเลย กระโดด กระทืบก่อน กระทืบก่อน โอเค แล้วก็ตรงนี้ฮะวางในบ้านไปเลยฮะ โอเคย่า เยี่ยมครับไอ้บ้านยังมืดอยู่ใช่ไหม ยังมืดอยู่ใช่ไหม อ่ามันยังมืดอยู่ใช่ไหม ปักกันต่อครับ อืม ยังไงดียังไงดี โอ้ ต้องรอดูตอนคืนครับว่ามันจะมืดไหม ถ้ามืดเราก็ต้องปักกันอีกอะ <laughs> ปักมันอย่างนี้เลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ไม้เยอะ อ่าเหมือนจะไม่สปาวแล้วนะ ใช่ใช่เหมือนจะไม่สปาวแล้วมันไม่เป็นไรอะ ทำเคลสกันเลย แปลดเลยนะฮะ แปลดเลยนะฮะ แปดเลยนะฮะ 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 หินไม่มีครับ โอเคเราไปเก็บเอาหินมาทำเป็นเตาเผาหน่อย โอเคเดี๋ยวผมก็ต้องขอตัว ขอตัวพักก่อนนะฮะเพราะเล่นมานานพอสมควรแล้วนะครับผม โอ้โหดงปูดงปู ขอลาไปด้วยกันดงปูเลยนะโอ้โหดงนี่มันปูนี่หว่าดงปูนี่หว่า อันนี้ลูกมันไม่ใช่คราบี้แครบบี้อันนี้ คิงเลอร์ คิงเลอร์ฮะแล้วก็ นั่นมันไอ้นั่นนี่หว่า ประมาน้ำ โอ้โห ลาไปด้วยปูปูนะครับผม เดี๋ยวต้องไป เดี๋ยวจะมาดูกันนะใน part ต่อไป ผมจะทำไว้ล่วงหน้าเลยไอ้ไอ้นั่นอะ เตาเผาไหนเตรียมอุปกรณ์ไว้ก่อน ไม่ทำล่วงหน้าจะมาทำให้ดู เฮ้ยลาไปก่อนนะครับ โอ้ มันพังเอว สวัสดีครับ